กล่าวสวัสดีทุกท่านครับ กับผมศิวเทพแสนช่างหรือเดีย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังคลิปในช่อง YouTube ของ อีเดีย ของเรา เดิมทีคลิปนี้จะเป็น อี พี หนึ่ง แต่ด้วยความไม่พร้อมในด้านเรื่องของประสบการณ์และเวลา มันทำให้เราล่าช้าไปเป็นเดือน ดูคลิปรอบนี้อาจจะดูขัดหูขัดตาไปบ้าง มันจะไม่ไหลลื่น มันจะสะดุดนะครับผม เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของผมเป็นคลิปแรกที่ผมทำแล้วก็ยังไม่รู้ถึงขั้นตอนอย่างไหนจะเหมาะสมมากกว่ากัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติชม เป็นกำลังใจให้นะครับผม ผมพยายามจะ ใส่ใจในรายละเอียดในคลิปต่อๆไปให้มากขึ้น ขอสัญญาครับ คลิปต่อๆไปจะทำให้ดีขึ้นทุกๆครั้งที่ออกคลิปใหม่มา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามในช่อง อี เดีย Channel นะครับผม พบกับน้องคินและ Family ป๊าป๊าเดียได้ที่ อี เดีย Channel ขอบคุณมากครับ
อ่า กินไม่ได้นะสวย
กระรอก
ชอบเล่นทรายไหม
ป๊าป๊ากระรอก
เอาแล้ว รถปลาไปรถปลากัดแล้วรถปลากัดแล้ว รถปลาตอดแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง เอ่อ ออกไปนครศรีธรรมราช แต่ว่าจะแบ่งเป็นสองเวลา จะเป็นทริปแรกของเด็กๆ ที่จะเดินทางระยะไกลกับพ่อแม่ ก็อายุน่าจะสักเจ้าคินเนี่ยสองปีห้าเดือนกว่า แล้วก็เจ้านลินก็ แปดเดือน น่าจะครบแปดเดือนเต็มอีกไม่กี่วันนี่แหละ จะลองทริปแรกดู แต่ว่าจะแบ่งเป็นช่วง เย็นนี้เราจะไปนอนอยู่ที่ ชะอำก่อนนะครับผม จะไม่ยิงยาวครั้งเดียวเหมือนตอนที่ตอนเราไปมา เดี๋ยวลูกจะเหนื่อยเกินไปนะฮะ อ้าว เด็กๆครับ มาเข้ามา นะสวัสดีกล้องก่อนเร็วครับผม เร็ว สวัสดีกล้องก่อน น้องคิน สวัสดีหน่อยครับ สวัสดีครับ น้องคินคือทุกคนสวัสดีครับ อันนี้ทริปแรกจะพาน้องคิน เดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
เย้
เย้ แต่เย็นนี้จะไปนอนที่ ชะอำก่อนนะครับ ไปเที่ยวกันมา ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีใกล้จะมาเช้า หรือว่ามาอยู่ที่อำเภอ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็มุ่งหน้าต่อไปครับ คิดว่าน่าจะกินข้าวเช้าอยู่ที่น่าจะสัก บ้านไผ่หรือไม่ก็เมืองพลที่ขอนแก่นนะฮะ บรรยากาศยามเช้าแถบภาคอีสาน มีอากาศร้อนผสมชื้นหน่อยๆ เป็นบรรยากาศดีครับ ศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงาม ยังเป็นมนต์เสน่ห์ในตอนเช้าของอีสานเสมอ อ่า อันนี้จอดถึงพักที่อ่าฟาร์มโชคชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวอ่าจะแวะเข้าไปดูบรรยากาศอ่าแล้วก็ไปซื้อของกินสักนิดนะครับ อ่า ไปพวกคิน อืม เหนื่อยไหมคะฮะคนสวย เหนื่อยไหม น้องอะหน้าน้องเหนื่อยมากเลยค่ะ ไปไปซื้อไอติมไปกินไปไปซื้อของฝากกินไปแต่กินอะไร ไปพี่กิน
หน้า
ฮะ
ระวังลูกตกดูดี
มีอะไรน่ากิน นี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที หลังจากที่ขับผ่านวงแหวนอ่าฝั่งตะวันตกกรุงเทพ แล้วก็แวะไปหาติ๋วมา แล้วก็มาหาพี่จงอยู่ที่สมุทรอ่าสมุทรอ่าปราการ แล้วก็ ขับต่อเนื่องมายังอำเภอเพชรบุรีเอออ่ากำลังจะมุ่งหน้าไปอำเภอชะอำเพชรบุรีนะฮะ เย็นนี้ว่าจะ ไปนอนที่อ่าชะอำกันนะครับผมจะพาเด็กๆไปกินปูไปกินอาหารทะเล อ้าว น้องคีน วันนี้ป๊าป๊าพาน้องคีนมา เที่ยวหาดชะอำ เดี๋ยวคุณแม่จ๋ากำลังป้อนข้าวน้องนิรินอยู่นะฮะไปเร็วไปเที่ยวหาดชะอำกัน น้องคีนไปเร็ว
ไปหาน้องบีม
ไปหาน้องบีม เล่นหาดชะอำนะครับ
ป๊าบ้าให้ชื่อปลาวาฬสีชมพูหน่อย
ปลาวาฬสีชมพูที่ไหนลูกฮะ
นี่นู่น ปลาวาฬสีชมพู
พาน้องคินมาเดินหาดชะอำ มาดูหาดว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับ
ป๊า ป๊าปลาวาฬสีอะไร เอาข้างมาตรงนั้นน่ะ
เอารองเท้า
วันนี้
บรรยากาศไปดูลูกไปดูหาดไปหรือเปล่า บรรยากาศหาดชะอำโอ้เห็ดเต็มเลยเว้ย แถวนี้เห็ดขึ้นชุมฮะ <laughs> เห็ดมีเจ้าของซะด้วย เออนี่ Only Thailand โอ้โห แมคโครกำลังสร้างน่าจะสร้างไอ้คันกั้น ทรายมั้งไม่ให้ทรายมันถล่ม อืม น้องคินครับ คิน สวยไหม
สวย
อยากไปเล่นน้ำไหม
ไป
ไปไม่มีอุปกรณ์ลูกเดี๋ยวเอาไปอำเภอขนอมด้วยกันเข้าไปเที่ยวเนาะ อ่าเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันเดี๋ยวจะอ่าขากลับจะกลับสักสองโมงเช้าแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้แล้วกันตรงนี้คงยังไม่เหมาะที่จะเล่นน้ำเท่าไหร่เพราะว่าต้องเดินทางไปนครศรีธรรมราชต่อ เอาแค่เจอกันครับ
โอ้ยพอแล้วนะ
ได้ลูก เคน กินไปตั้งโกไหม
อืม
ฮะ
ลง
กินไปตั้งโกเดี๋ยวป้าไปเอาตังค์ก่อน
กระรอก
ชอบเล่นทรายไหม
ป๊าป๊ากระรอก ป๊าป๊ากระรอก
ไหน โอ้กระรอกจริงๆด้วย
กระรอก กระรอกสามตัว ป๊าป๊า
เคนเอา
ป๊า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 โดนอะไรอ่ะ
เก๊กหล่อสิมันโดนหอยบาดไง เคน สามสี่ record อันนี้กำลังออกจากหัวหินไอ้กำลังออกจากชะอำใช่ไหม กำลังจะเดินทางไปนครศรีธรรมราช ล่องมาแล่ดูข้างทางดูแค่แค่แค่นี้ อีกิน วัดดีลูก
ป๊าป๊ากินนมหน่อย
แป๊บหนึ่งลูกมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพ่อรอให้มอเตอร์ไซค์เขาข้ามก่อนเดี๋ยวจะหิวแล้ว อืม บันทึก record ตอนนี้เดินทางมาถึง อ่าที่อำเภอเขาสามร้อยยอดที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
น้อง
บรรยากาศข้างทาง
น้อง
ไอเย็นหน่อยๆกำลังอบอุ่นจากไอทะเลด้วย
เรียน
มีทิวเขาสวยงาม เป็นบรรยากาศที่ การเดินทางรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็
ลม
จราจรตอนนี้ไม่ติดมากบรรยากาศดีเลยแหละดีกว่าภาคอีสานเยอะเลยนะ
ไปดำ
โอ้นี่บรรยากาศเขาสามร้อยยอด
ลาเลย ไปดำ
อยากรู้ว่าใครเป็นคนนับว่ามีกี่ยอดกันแน่
อาลาเลย
ขยันนับจังเลย ก็ มาถึง นครศรีธรรมราชตอนนี้น่าจะอยู่ที่อำเภอช้างกลางนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอลานสกาอีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงบ้านที่ลานสกานะครับผม บรรยากาศอากาศแจ่มใส หลังฝนตกอาจจะมีไอน้ำขึ้นแล้วก็มีเมฆครึ้มหน่อยๆนะครับ ยังฝนตกไม่ทั่วเท่าไหร่แต่บรรยากาศจะคนละอย่างกับ อีสานบ้านเราเลยนะครับผมจะคนละอย่างเลยครับ อยู่แถวนี้จะมีความชุ่มชื่นเป็นพิเศษนะครับผม
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd.
And maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you, you don't know me too.
ว้าสุดต้อง
บ๊ายบายสิกล้อง เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวนครศรีธรรมราช อันนี้กำลังจะพาไป
ไป
ตอนนี้บรรยากาศที่ไปเอ่ออะไรนะ ลานสกาใช่ไหมหมู่บ้าน
หมู่บ้านคีรีวงศ์
ทางไปหมู่บ้านคีรีวงศ์ ห่างจากบ้านพี่ชมพู่ประมาณสัก เจ็ดกิโลไหมถึงไหมหรือห้ากิโล
ไม่
เจ็ดแปดกิโลประมาณ
เจ็ดแปดกิโลเนาะ
เฮ้ยฝนฝนมาแล้ว
มันมาแล้ว น้ำตกวังไม้ปัก โอ้มะเดื่อชุมพร อย่าเพิ่ง
เมื่อก่อนอ่ะกลัว จำได้ไหม
เคน โอ้ยเอ้ยเย็นกดๆเลย โอ้ยเย็นเลยจะเป็นเลย เห็นแล้ว ไอ้ปลาตอดเว้ย ไม่ต้องตอดครับไม่ต้องตอดเออมันกินไม่ได้ลูก ชิคเก้น เร็ว แป๊บนึงพูดก่อน เช็คกล้อง น้องเคน มานี่เรามานี่เรา น้องคินครับ น้องคิน ฝูงปลามากินน้องคินแล้วครับผม ฝูงปลามากินลูกแล้ว ฝูงปลามากัดลูกแล้ว ไป
ว้าย ว้ายปลาตอด
ปลาตอดปลาตอด
ว้ายปลาตอด
มาเร็วน้องกินเล่นน้ำเร็ว
อย่าไปลึก
เออไม่ลึกเท่าไหร่หรอกนะ
ตรงนั้นน่ะมัน
เออเห็นแล้วมันใกล้ๆนี่แหละ
ไปหาแล้วต้นไม้
ฮะ
กลัวมัน
มันกลัวทำไมไอ้อยู่กับพ่อก่อนกับพ่อเออให้แม่แม่ถือ
ว้าว
เอาเร็ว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 นี่สองเย็นจังเลย
ไหนดูปลาข้างใต้สิ
นี่เหยียบได้เหยียบ ได้กิน โอ้ยขี่ขาดปลาขาวใช่ไหม อะไรนะ
มันดับไปแล้วอ่ะ เอาถ้าลงน้ำมันจะหายเหรอ
อ่ะ โอ้ยกินเลย
มามานั่งนั่งนั่งมาเลยมา เอานั่งนั่งเลย มานั่ง แม่จับ ขี้เหงื่อหัวแม่ สองสาม นั่งดีๆนั่งนะ อาจับ วุ้น
มาเร็ว กิน โยนลงมาตรงกล้องเนี่ยมาเร็ว มาพูดตรงกล้องเนี่ย อุ้ยไก่ปลาไก่ปลาไก่ปลา มันมีไก่ปลาด้วย มันมีฝูงไก่ปลาด้วยเหรอ เอาเร็ว เคน ดูกล้องหน่อยโดนปลากัดแล้วโดนปลากัดแล้ว
โดนปลาตอดแล้ว พูดตรงนี้เดี๋ยวพูดไอ้ข้ามหน่อย โอ้ยน้องกินโดนปลาตอดแล้ว พูดเอาน้องกินหน่อย น้องกินหน่อยพูด อะไรกันเลยขี้ขาดแท้
อ่ะอ่ะขึ้นมา
พ่อกับแม่ก็อยู่นี่ฮะ
เอาเร็วขึ้นมา
กลัวทำไมพ่อก็อยู่แม่ก็อยู่
ขึ้นปลาฉลามมาเร็ว มาเร็วขึ้นขึ้นเรือปลาฉลามเร็วเรือปลาฉลามมารับแล้ว
เอาขาลงมันจะหัวทิ่ม
โอ้ไปแล้ว ไอ้จับตรงนี้จับตรงนี้ ไปไปแล้วปลาฉลามไปแล้ว